สาวโรงงานเดินเข้าร้านเสื้อหรู พนักงานขายมองหัวจรดเท้าแล้วพูดว่า ขอโทษค่ะ ร้านเราเสื้อตัวละหลายหมื่น คุณน่าจะไปดูร้านอื่นดีกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทั้งเจ็บปวดและสั่นสะเทือนหัวใจ ในเมืองหนึ่ง แพรว หญิงสาววัย 27 ปี พนักงานโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ เงินเดือนเพียง 15,000 บาท เธออดออม เก็บเงินมากกว่า 2 ปี ด้วยความตั้งใจเพียงหนึ่งเดียว ซื้อชุดหรูให้ตัวเองในวันเกิด วันเสาร์ที่เธอรอคอยมาถึง แพรวใส่เสื้อยืดธรรมดา กางเกงยีนส์ รองเท้าผ้าใบ มุ่งหน้าเข้าห้างใหญ่เพื่อเลือกชุดที่เธอใฝ่ฝัน พนักงานสองคนในร้านเสื้อหรู มองเธอแล้วกระซิบกัน ดูสิ เข้าร้านผิด ไม่รู้เสื้อที่นี่ราคาเท่าไหร่หรือเปล่า แพรวมองหาเป้าหมายของตัวเอง ชุดเดรสสีชมพู เธอเดินเข้าไปขอลอง ขอลองชุดนี้หน่อยค่ะ แต่เสียงตอบกลับจากพนักงานเย็นชา ชุดนี้ 35,000 บาทนะคะ ถ้าลองแล้วเปื้อนต้องซื้อ คุณแน่ใจเหรอว่าจะไหว แพรวรวบรวมความกล้า หนูเก็บเงินมาซื้อค่ะ พนักงานตอบต่อกลับ ร้านนี้ไม่มีผ่อนนะคะ ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้าย พนักงานไปเรียกรปภ ช่วยพาคุณลูกค้าออกหน่อยค่ะ กลัวของในร้านหาย ลูกค้าคนอื่นหันมามอง หัวเราะเยาะ แพรวเดินออกจากร้านน้ำตานองหน้า 2 ชั่วโมงผ่านไป ร้านเสื้อหรูแห่งเดิมมีลูกค้ารายใหม่เดินเข้ามา ผู้หญิงคนนี้แต่งหน้าเนี้ยบ ทาลิปสติกแดง ชุดเดรสดำเรียบหรู กระเป๋าหนังแท้ราคา 200,000 แว่นกันแดดดูสง่า พนักงานรีบวิ่งมาต้อนรับอย่างประจบสอพลอ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มีอะไรให้รับใช้คะ เสื้อคอลเลกชันใหม่สำหรับ VIP คุณลูกค้าสวยมาก เหมาะกับทุกชุดเลย จะเสิร์ฟน้ำชากาแฟไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่ชุดเดรสสีชมพู ขอลองชุดนี้ ชุดเดียวกับที่ปฏิเสธเมื่อเช้า พนักงานรีบยิ้ม ชุดนี้เหมาะกับคุณมากค่ะ จะให้ห่อชุดไหนบ้างคะ วันนี้ซื้อ 2 ชุดลด 10%ค่ะ จังหวะนั้นผู้หญิงถอดแว่นกันแดด จำฉันได้ไหมคะ ความช็อกปรากฏบนสีหน้าพนักงาน คุณคือ แพรวยิ้ม ใช่ค่ะ คนที่พี่ไล่ออกเมื่อเช้า คนที่พี่บอกว่าไม่มีปัญญาซื้อ เธอดึงแบงค์พันปึกใหญ่ 100,000 บาทออกมาจากกระเป๋า นี่เงินที่ฉันเก็บมา 2 ปี แต่ฉันจะไม่ซื้อที่ร้านที่ดูถูกคน ผู้จัดการร้านรีบวิ่งมาสอบถาม เกิดอะไรขึ้นครับ แพรวเล่าเรื่องทั้งหมด พนักงานไล่ดิฉันเพราะแต่งตัวธรรมดา บอกว่าไม่มีปัญญาซื้อ เรียกรปภไล่ออก ผู้จัดการขอดูกล้องวงจรปิด เห็นภาพทุกอย่างชัดเจน พนักงานหัวเราะเยาะ ลูกค้าร้องไห้ออกจากร้าน ขอโทษจริง ๆ ครับ นี่ไม่ใช่นโยบายร้าน ผู้จัดการประกาศต่อหน้าทุกคน คุณถูกตักเตือนขั้นสุดท้าย ตัดโบนัส 6 เดือน ต้องเข้าอบรมการบริการใหม่ พนักงานก้มหน้าร้องไห้ ขอโทษค่ะ เรื่องราวไม่จบแค่นั้น แพรวโพสต์เหตุการณ์ทั้งหมดลงโซเชียลมีเดีย #อย่าตัดสินคนจากภายนอก กลายเป็นไวรัล 8 ล้านวิว กว่า 500,000 แชร์ ร้านออกแถลงขอโทษสาธารณะ บทเรียนสำคัญเกิดขึ้น แพรวเลือกไปซื้อชุดกับร้านอื่นที่ให้บริการอย่างอบอุ่น เธอซื้อ 3 ชุดรวม 100,000 บาท พนักงานขอบคุณด้วยความจริงใจ กลายเป็นลูกค้าประจำ ด้านร้านเดิมยอดขายตก 30%ถูกบอยคอตในโซเชียล พนักงานคนนั้นลาออก และต้องปรับนโยบายบริการใหม่ เงินในกระเป๋าไม่ได้เขียนอยู่บนหน้าผาก คนแต่งตัวธรรมดาไม่ได้แปลว่ามีเงิน คนแต่งตัวหรูไม่ได้แปลว่ารวยจริง อย่าตัดสินหนังสือจากปก เพราะคุณอาจเสียลูกค้าที่ดีที่สุดไป ถ้าคุณทำการบริการจงบริการทุกคนเท่าเทียมกัน เพราะคนที่ซื้อของมากที่สุด มักเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง และความรวยที่แท้จริง คือการมีเงินโดยที่ไม่ต้องอวด